หลักการแต่งโคลงสี่สุภาพ วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูวิชุตานพเก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายหลักการแต่งโคลงสี่สุภาพได้ สอง นักเรียนแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพได้ สาม นักเรียนรักการเขียนและเห็นคุณค่าของการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ วันนี้อยากจะแต่งโคลงอ่ะ พอดีว่าเรียนเรื่องฉันทลักษณ์มาแล้วก็เลยอยากจะแต่ง ลองดูเนาะ เป็นโสดเหงาอย่างนี้ นี้เองได้อยู่เนาะได้อยู่ พอเปิดไปเจอเพลง เอกโทเศร้าเศร้าเศร้า ได้ได้ได้ มโนเองเจ็บเองบ้า บองต้องอุ๊ยได้นะได้อีกโทมันได้อยู่ ใครสักคน ไปเอาโทมาจากไหนเนี่ย ดึงเราช่วยให้เจอเนื้อคู่ ทีได้ไหมเอ๊ะ เอา ทำไมแต่งแล้วมันไม่เหมือนโคลงอ่ะ ครูก็สอนฉันทลักษณ์ไปแล้วนะ คิดถึงเขาก็คิดถึงอยากจะแต่งโคลงจีบอยากให้เขาประทับใจ อยากดูเหมือนคนมีความรู้อ่ะ เฮ้ยทำยังไงใครช่วยบอกที หลังจากที่เราได้รู้จักฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพไปบ้างแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูหลักการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพกันค่ะ หลักการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพให้มีความไพเราะนั้นนะคะมีหลักการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ตำแหน่งที่บังคับวรรณยุกต์เอกอาจใช้คำตายแทนได้ นักเรียนรู้จักคำเป็นคำตายกันแล้วนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมาดูตำแหน่งที่เป็นคำเอกนะคะที่เราจะใช้คำตายแทนลงไปดังตัวอย่างในโคลงบทนี้ค่ะ เพ็ญพิสาสุขพ้องนิพพานประสูติตรัสรู้การเกริกก้องพระไตรรัตน์รุ่งชวานเรืองโรจน์ พุทธศาสตร์โลกสองซาบซึ้งพุทธคุณ จากตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพนะคะคำที่พิมพ์ตัวสีฟ้าจะตรงกับตำแหน่งบังคับวรรณยุกต์เอกแต่ใช้คำตายแทนนั่นก็คือคำว่าสุข สูตรเกริกรัฐโรดพุทธทราบ ข้อสองนะคะคำที่เจ็ดของบาทที่หนึ่งและคำที่ห้าของบาทที่สอง และคำที่สามนะคะนักเรียนสังเกตในโคลงนะคะห้ามใช้คำที่มีวรรณยุกต์นะคะคำที่มีวรรณยุกต์หมายถึงรูปวรรณยุกต์นะคะเอกโทตรีนะคะแต่ในโคลงสี่สุภาพนั้นคือเราบังคับแค่เอกกับโทนะคะดังนั้นคำเหล่านี้เราจะไม่ใช้รูปวรรณยุกต์นะคะ รักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวเสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องชังกันบ่อแลเหลียวตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบังอ่านักเรียนสังเกตคำว่าเขียวกับเดียวเหลียวเห็นไหมคะเป็นคำที่บังคับคล้องจองด้วยนะคะแล้วคำเหล่านี้นะคะก็จะไม่มีวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะครูก็มีคำถามที่จะถามนักเรียนว่านักเรียนอธิบายหลักการแต่งโคลงสี่สุภาพได้ว่าอย่างไรคะ หลักการข้อที่สามนะคะก็คือคำสุดท้ายของบทนะคะจะนิยมใช้เสียงจัตวาและห้ามใช้คำตายหรือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เราพบกับคำตายคำที่มีรูปวรรณยุกต์เรารู้จักแล้วนะคะดังนั้นเรามาดูคำสุดท้ายของบทนะคะเราจะเห็นว่าบทนี้เขาพูดไว้ว่าฝากให้ครวญถวิลเห็นไหมคะ จากโคลงสี่สุภาพตัวอย่างนี้นะคะจะพบว่าคำว่าถวิลนะคะเป็นเสียงจัตวานะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะแล้วก็เวลาที่เราอ่านนั้นจะทำให้เกิดความไพเราะนะคะดังตัวอย่างเช่น ฝากให้ครวญทวิน นะคะเราเราจะสามารถเอื้อนได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือคำที่ห้าและคำที่หกของทุกบาทนะคะบาทนักเรียนเข้าใจนะคะหนึ่งบาทหนึ่งบรรทัดนะคะมีสัมผัสพยัญชนะนะคะจะทำให้โคลงมีความไพเราะยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนมาดูนะคะโคลงบทนี้นะคะ เอียงอกเทออกอ้างอวดองค์อ่อนเอ่ย เมนชุบสมุดดินลงเลขแต้ม อากาศจักจานผจงจารึกพอรือ โฉมแม่หยาดฟ้าแย้มอยู่ร้อนรือเห็น นักเรียนสังเกตไหมคะตัวสีฟ้าที่ครูทำไว้ให้นะคะเราจะเห็นว่าในบาทเดียวกันนั้นมีสองวรรคใช่ไหมคะวรรคข้างหน้าที่มีห้าคำนะคะก็คือคำสุดท้ายคือคำว่าอ้างวรรคข้างหลังที่มีสองคำคือคำว่าอวดกับองค์เมื่อเราใช้สัมผัสพยัญชนะนะคะจะทำให้โคลงเกิดความไพเราะนะคะนักเรียนเข้าใจสัมผัสพยัญชนะใช่ไหมคะก็คือตัวพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะอย่างคำว่าลงกับคำว่าเลขจงกับจ้านะคะแย้มกับอยู่เป็นต้นค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะครูก็มีคำถามที่จะถามนักเรียนว่า นักเรียนสามารถแต่งโคลงสี่สุภาพได้ด้วยหลักการใดบ้างคะ เรามาดูหลักการข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ หลักการข้อที่ห้านะคะก็คือคำที่สี่และคำที่ห้าของบาทแรกนะคะจะสลับตำแหน่งเอกโทกันได้นะคะตรงนี้เราอาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะต้องลงเอกโทตามฉันทลักษณ์ที่เขาบังคับไว้นะคะแต่เมื่อโคลงบางโคลงนะคะไม่สามารถลงเอกโทได้เราก็สามารถที่จะหาคำที่ทำให้โคลงเกิดความไพเราะโดยการสลับตำแหน่งกันได้ดังตัวอย่างที่บอกว่าแสงทองงามแผ้วผ่องพรรณรายยามรุ่งตะวันฉายฉาบฟ้า ไปงามเพลิดพริ้งพรายเทียบเท่าทำนอสองจิตแจ่มเจิดจ้าจวบแจ้งกับกันอ่าเป็นโคลงที่มีความไพเราะมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน จากตัวอย่างก็จะเห็นนะคะว่าคำที่สี่และคำที่ห้าที่ห้านั้นจะสลับตำแหน่งเอกโทกันได้ค่ะ สำหรับคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะครูก็อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนรู้สึกรักการเขียนและเห็นคุณค่าของการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพอย่างไรบ้างคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะในการแต่งคำประพันธ์ที่ดีนั้นนะคะควรจะแต่งให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์นั้นๆและที่สำคัญนะคะควรที่จะคำนึงถึงความหมายที่ดีด้วยนะคะขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ